รัฐบาลยังคงเดินหน้าแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 โดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานคุมเข้มต่อเนื่องติดตามงานด้วยนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่ฝ่ายค้านนั้นออกมากล่าวหาครับโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลาง 620 ล้านบาทเพื่อรับมือกับไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองซึ่งแต่ละกระทรวงได้รายงานและนำเสนอมาตรการแก้ปัญหาฝุ่นขณะที่นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเตรียมของงบกลางเพิ่มเป็น329ล้านบาทในการจ่ายเงินชดเชยจากมาตรการลดฝุ่นให้ประชาชนขึ้นรถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรี7วันจากเดิมที่คาดการว่าจะใช้งบ140ล้านบาทสุดท้ายกระทรวงคมนาคมต้องยอมตัดงบของตัวเองเหลือ185ล้านบาทอย่างกระทรวงมหาดไทยก็สั่งผู้ราชการจังหวัดทั่วประเทศออกประกาศห้ามเผานะครับให้มีการจัดการกับซังข้าวโพดต้นอ้อยแห้งด้วยการฝังกลบแทนการเผาส่วนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็แจกจ่ายหน้ากากแบบ N95 ให้กลุ่มเปราะบางพร้อมรองรับกลุ่มผู้เปราะบางผู้ป่วยและเด็กด้วยห้องปลอดฝุ่นครับเช่นเดียวกันกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คุมเข้มห้ามเผาในทุกพื้นที่การเกษตรหากพบฝ่าฝืนจะตัดสิทธิการสนับสนุนเงินเยียวยาจากรัฐบาลโดยให้มีผลตั้งแต่1มิถุนายนนี้จนถึง31พฤษภาคมปีหน้านอกจากนี้จะดำเนินการใช้ปฏิบัติการฝนหลวงช่วยลดฝุ่นด้วยพร้อมกันนี้ครับคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบให้อำนาจอธิบดีกรมควบคุมโรคประกาศพื้นที่ควบคุมโรคจากฝุ่น PM 2.5 ให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานอื่นของรัฐพิจารณาปรับรูปแบบการทำงานเป็นแบบ work from home ได้ ส่วนสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับสดใสตลอดทั้งวันไม่พบค่าฝุ่น PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานหลายพื้นที่อากาศดีบางพื้นที่เป็นสีเหลืองบางพื้นที่เป็นสีเขียวเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้มีลมแรงและระบายอากาศได้ดีและมีอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าด้วยซึ่งอากาศแบบนี้ก็จะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากนั้นครับฝุ่น PM 2.5 ก็จะกลับมาเยอะอีกรอบแนะนำให้ประชาชนติดตามค่าฝุ่นก่อนจะออกจากบ้านกันด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ